ในหมอนของเล่นใหม่ไอ้ตังเอาเอา เอาเอา เอา เป๋าตัง ล่วงล่วง ปล่อยเขาเล่นนะฮะ ตัวละ1 ชั่วโมงในห้องนี้ นะครับ เปิดแอร์มันเล่นเลยเนี่ยดูเนี่ย ตุ๊กตาของอีเห็นทั้งนั้นนะฮะเนี่ย ของอีเห็นทั้งนั้น ไงต่อบ่ตัง ดูมันดูมัน เรามันชอบเบิล เป๋าตัง บอกเขามาเล่นในห้องนะฮะ มันน่ารักไปเป๋าตังเนี่ยแต่มันดื้อ พ่อง่วงนอนแล้วเนี่ยลูก เล่นหนูจะเล่นเหนื่อยแล้วก็ทีอ่ะลูกหนูหิวข้าวยัง ไม่สนนะเล่นอยู่ ไม่สนแล้วหรอกมันเล่นมันก็จะเล่นของมันอยู่เงี้ย สนุกของมันนั่นแหละ แล้วก็จะวิ่งลงมากัดนี่ตุ๊กตาหมีกัดหมอนขี่หมอนอะไรของมันเนี่ย คาบรีโมทวิ่งหนีเราอะไรอย่างเงี้ย ดูมันดิ สนุกเขาละเอา มาคาบขึ้นไปเลยนะฮะ แต่มันจะคาบไปไว้ที่นอนมันคอยดูเอาล่วงล่วง สมน้ำหน้าเอาเอาเอา เอาเอาเอาหมอนอีกเอา สนุกมันแล้ว ลงมาแล้วมันจะลงมาแล้ว พึบนานว่าแล้วขี่หมอน กัดหมอนต่อ ทะเลาะกับตุ๊กตาหมี มันชอบไปขี่ หมอนนะฮะ ตัง เข้าบ้านยัง